นิทานก่อนนอน เรื่องให้เวลารักษาหัวใจ ฉันนั่งนิ่งอยู่กับความเงียบ ในวันที่หัวใจไม่อยากพูดกับใคร ความเจ็บปวดไม่ได้แสดงตัวชัดเจน แต่แฝงอยู่ในทุกลมหายใจ ฉันไม่ได้ร้องไห้ แค่รู้สึกว่าทุกอย่างหนักเกินกว่าจะอธิบาย การอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่าหัวใจต้องการเวลา และฉันก็เริ่มเรียนรู้ที่จะไม่เร่งมัน ฉันเคยคิดว่าการหายดีคือการลืมทุกอย่างให้เร็วที่สุด แต่วันนี้ฉันเริ่มเข้าใจว่าการลืมไม่ใช่คำตอบเสมอไป ความทรงจำยังอยู่ แต่ฉันไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับมันทุกครั้ง การปล่อยให้ความรู้สึกผ่านเข้ามาแล้วผ่านไปทำให้หัวใจไม่ตึงเหมือนเดิม และความอ่อนล้าก็ลดลงทีละนิด ในบางเช้า ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกว่างเปล่าที่อธิบายไม่ได้ มันไม่ใช่ความเศร้า แต่ก็ไม่ใช่ความสุข ฉันเริ่มเข้าใจว่านี่คือช่วงพักของหัวใจ ช่วงเวลาที่มันกำลังซ่อมแซมตัวเองอย่างเงียบๆ การไม่ฝืนเติมอะไรลงไปทำให้ฉันไม่ทำร้ายใจโดยไม่รู้ตัว ฉันเคยโกรธตัวเองที่อ่อนแอเกินไป แต่เมื่อมองกลับไป ฉันเห็นว่าหัวใจดวงนี้พยายามเต็มที่แล้ว การบาดเจ็บไม่ใช่เรื่องน่าอาย และการต้องใช้เวลาเยียวยาก็ไม่ใช่ความผิด ความคิดนี้ทำให้ฉันหยุดตำหนิตัวเอง และเริ่มปฏิบัติกับใจอย่างทนุถนอมมากขึ้น ฉันเริ่มใช้ชีวิตช้าลงโดยไม่รู้สึกผิด การตื่นสายขึ้นนิดหนึ่ง การไม่ตอบข้อความทันที หรือการปล่อยให้บางวันผ่านไปอย่างเงียบๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้โลกหยุดหมุน แต่ทำให้หัวใจฉันได้พักจริงๆ การให้เวลากับตัวเองกลายเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่ความฟุ่มเฟือย ในคืนหนึ่งที่ความคิดไหลวนไม่หยุด ฉันไม่ได้พยายามหาคำตอบเหมือนก่อน ฉันแค่รับรู้ว่าหัวใจกำลังเหนื่อย และมันต้องการความเข้าใจมากกว่าคำแนะนำ การไม่บังคับให้ตัวเองต้องเข้มแข็งทำให้ฉันหลับลงอย่างช้าๆ และลึกกว่าหลายคืนที่ผ่านมา ฉันเริ่มสังเกตว่าความเจ็บไม่ได้หายไปทันที แต่มันเบาลงเมื่อฉันไม่ผลักไสมัน การอยู่กับความรู้สึกอย่างซื่อสัตย์ทำให้หัวใจไม่ต้องซ่อนตัว การยอมรับนี้ไม่ได้ทำให้ฉันจม แต่ทำให้ฉันยืนอยู่กับมันได้โดยไม่ล้ม ฉันเลิกถามตัวเองว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะหายดี เพราะคำถามนั้นทำให้ใจยิ่งกดดัน การปล่อยให้เวลาเดินไปโดยไม่จับมันไว้แน่นเกินไปทำให้ฉันรู้สึกอิสระมากขึ้น หัวใจไม่ต้องแข่งกับใคร และไม่ต้องแข่งกับตัวเองอีกต่อไป ฉันเริ่มมองการเยียวยาเป็นการเดินทาง ไม่ใช่เส้นชัยที่ต้องไปให้ถึงเร็วที่สุด บางวันฉันก้าวหน้า บางวันฉันหยุดอยู่ที่เดิม และบางวันฉันถอยหลังเล็กน้อย แต่ทุกก้าวยังคงมีความหมาย เพราะฉันไม่ทิ้งหัวใจไว้ข้างหลัง เมื่อฉันมองตัวเองในวันนี้ ฉันเห็นหัวใจที่ยังไม่หายดี แต่ไม่แตกสลาย การให้เวลารักษาหัวใจไม่ได้ทำให้ฉันอ่อนแอ แต่ทำให้ฉันซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากขึ้น และฉันก็เริ่มเชื่อว่า ตราบใดที่ฉันยังให้เวลาและความอ่อนโยนกับตัวเอง หัวใจดวงนี้จะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นในแบบของมันเอง เธอเริ่มเข้าใจว่าความเงียบในบางวันไม่ใช่ศัตรู แต่คือพื้นที่ว่างที่หัวใจต้องการเพื่อซ่อมแซมรอยร้าวที่ถูกซ่อนไว้ใต้รอยยิ้มมานานแสนนาน เธอนั่งฟังเสียงลมหายใจของตัวเองชัดขึ้นในเช้าวันหนึ่ง และพบว่ามันยังคงอยู่ แม้จะผ่านคืนที่ร้องไห้มาไม่รู้กี่ครั้ง เธอไม่ได้หายดีขึ้นในทันที แต่เธอไม่เกลียดตัวเองเหมือนเดิมแล้ว ความคิดถึงใครบางคนยังมาเยือนเป็นระลอก แต่ไม่ทำให้เธอจมดิ่งเหมือนก่อนหน้า เธอเริ่มเชื่อว่าเวลาที่ผ่านไปไม่ได้เอาไปแค่ความเจ็บปวด แต่มันทิ้งความแข็งแรงเล็กๆ ไว้ให้หัวใจด้วย เธอเดินออกไปใช้ชีวิตในจังหวะที่ช้ากว่าเดิม ไม่เร่ง ไม่ฝืน และไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครเหมือนแต่ก่อน กาแฟแก้วเดิม รสชาติเดิม กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ราวกับหัวใจเริ่มรับรู้สิ่งเล็กๆ ได้ดีขึ้น เธอยังมีวันที่คิดถึงอดีต แต่ไม่โทษตัวเองที่เคยรักอย่างสุดหัวใจอีกต่อไป เธอเริ่มยอมรับว่าความผิดพลาดไม่ได้ทำให้คุณค่าเธอลดลง มันแค่สอนให้เธอรู้จักรักอย่างระมัดระวังมากขึ้น บางคืนเธอยังฝันถึงวันเก่าๆ แต่เมื่อตื่นขึ้นมา เธอไม่ร้องไห้เหมือนเดิมแล้ว เธอเลือกเขียนทุกความรู้สึกลงในสมุดเล่มหนึ่ง เพื่อบอกตัวเองว่าความเจ็บปวดเหล่านี้เคยมีอยู่จริง และเธอผ่านมันมาได้ เธอเรียนรู้ว่าการยอมรับความอ่อนแอไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือความกล้าหาญในอีกรูปแบบหนึ่ง ทุกบรรทัดที่เขียนเหมือนการเยียวยาเล็กๆ ที่ค่อยๆ ซ่อมแซมหัวใจ เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวเหมือนเดิม แม้จะอยู่เพียงลำพัง เธอหยุดถามตัวเองว่าทำไมเรื่องร้ายๆ ต้องเกิดขึ้น และเริ่มถามว่าเธอได้เรียนรู้อะไรจากมันแทน ความเศร้าไม่หายไปไหน แต่มันไม่คุมชีวิตเธออีกต่อไปแล้ว เธอหัวเราะกับเรื่องเล็กๆ ได้มากขึ้น แม้เสียงหัวเราะนั้นจะยังแฝงความเปราะบางอยู่บ้าง เธอเริ่มมองตัวเองในกระจกด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่เพื่อหาข้อบกพร่อง แต่เพื่อย้ำว่าตัวเองยังมีค่าเสมอ เธอค่อยๆ เข้าใจว่าการรักตัวเองคือการไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง วันหนึ่งเธอสังเกตว่าหัวใจไม่ได้เจ็บทุกครั้งที่นึกถึงชื่อเดิมๆอีกแล้ว ความทรงจำยังครบทุกอย่าง แต่ความเจ็บปวดค่อยๆ ลดความแหลมคมลง เธอเริ่มปล่อยให้ตัวเองมีความสุขโดยไม่รู้สึกผิดเหมือนที่เคยเป็นมาก่อน เธอเข้าใจว่าความสุขไม่ใช่การลืมอดีต แต่คือการอยู่กับปัจจุบันโดยไม่ถูกอดีตทำร้าย เธอเริ่มให้อภัยตัวเองในสิ่งที่เคยทำพลาด และยอมรับว่าทุกคนต่างเคยผิดพลาดเหมือนกัน เธอใช้เวลามากขึ้นกับสิ่งที่ทำให้ใจสงบ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นเงียบๆ หรือฟังเพลงที่ไม่ต้องมีเนื้อหาเศร้า เธอพบว่าความสบายใจไม่ต้องการอะไรยิ่งใหญ่ แค่ไม่ต้องฝืนก็พอ ความคาดหวังที่เคยกดทับหัวใจค่อยๆ เบาลง เธอเริ่มใช้ชีวิตตามกำลังของหัวใจไม่ใช่ตามความหวังของใครบางคน เธอเรียนรู้ว่าการดูแลหัวใจตัวเอง คือความรับผิดชอบที่สำคัญที่สุด เธอเริ่มเห็นคุณค่าของวันที่ธรรมดา วันที่ไม่มีเรื่องน่าตื่นเต้น แต่ก็ไม่มีน้ำตา วันที่แสงแดดส่องเข้ามาอย่างพอดี และหัวใจไม่รู้สึกหนักอึ้งเหมือนก่อน เธอไม่ได้กลัวความเหงาเหมือนเดิม เพราะเธอรู้ว่าตัวเองอยู่เป็นเพื่อนตัวเองได้แล้ว ความเงียบกลายเป็นที่พักไม่ใช่ที่ลงโทษ เธอเริ่มเชื่อว่าความสุขอาจมาในรูปแบบที่เรียบง่ายกว่าที่เคยคิดไว้ เมื่อมีคนถามว่าเธอเป็นอย่างไร เธอไม่ตอบว่าไม่เป็นไรแบบฝืนใจอีกต่อไปแล้ว เธอเลือกตอบตามความจริง แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ เธอเริ่มให้พื้นที่กับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่รีบผลักมันออกไป เธอรู้ว่าการรักษาหัวใจต้องใช้เวลา และเธอไม่จำเป็นต้องเร่งมัน เธอค่อยๆ เชื่อมั่นว่าทุกก้าวเล็กๆ ที่เดิน คือความก้าวหน้าที่มีค่า
เธอมองย้อนกลับไปยังวันที่เคยเจ็บปวดที่สุด และพบว่าตัวเองแข็งแรงกว่าที่คิดไว้มาก เธออาจยังมีรอยแผล แต่แผลนั้นไม่เลือดกอกอีกแล้ว มันกลายเป็นร่องรอยที่บอกว่าเธอเคยผ่านอะไรมา เธอเริ่มขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่แทบไม่เหลือแรง เธอเริ่มภูมิใจในตัวเองอย่างเงียบๆ ในวันที่หัวใจเริ่มสงบ เธอเข้าใจว่าการเยียวยาไม่ใช่เส้นตรง แต่เธอก็มาไกลกว่าจุดเริ่มต้นมากแล้ว เธอไม่กลัวอนาคตเท่าเดิม เพราะรู้ว่าตัวเองจะไม่ทอดทิ้งตัวเองอีก ไม่ว่าจะเจออะไร เธอเริ่มเปิดใจให้ความเป็นไปได้ใหม่ๆ โดยไม่รีบ ไม่คาดหวังเกินไป เธอเลือกเดินต่อด้วยหัวใจที่อ่อนโยนต่อตัวเอง และเชื่อว่าเวลาจะค่อยๆ รักษาหัวใจเธอจนแข็งแรงอีกครั้ง เธอเริ่มรู้สึกว่าหัวใจตัวเองหายใจได้คล่องขึ้น แม้จะยังมีบางช่วงที่แน่นและสั่นไหวโดยไม่ทราบสาเหตุ เธอไม่ตกใจเหมือนก่อน เพราะเข้าใจแล้วว่าการเยียวยามีวันที่ขึ้นและลงเป็นเรื่องธรรมดา เธอหยุดตำหนิตัวเองในวันที่อ่อนแอ และเลือกโอบกอดความรู้สึกนั้นไว้แทน เธอเริ่มพูดกับตัวเองด้วยคำที่อ่อนโยนขึ้น เหมือนพูดกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง และหัวใจก็รับฟังถ้อยคำเหล่านั้นอย่างเงียบงัน เช้าวันหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สึกหนักอึงเหมือนเดิม แม้ความคิดถึงจะยังมาเยือน แต่ไม่ทำให้เธอจมอยู่กับที่ เธอเริ่มทำสิ่งเล็กๆ ให้ตัวเอง เช่น จัดห้อง เปิดหน้าต่าง และปล่อยให้แสงแดดเข้ามาแตะหัวใจ เธอรู้ว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการซ่อมแซมสิ่งที่เคยถูกมองข้ามมานาน เธอเริ่มเห็นคุณค่าในความพยายามเล็กๆ ของตัวเองมากขึ้นทุกวัน เธอค่อยๆ ปล่อยมือจากความคาดหวังเดิมๆ ที่เคยแบกไว้หนักหนา โดยไม่รู้ตัวว่ามันทำให้หัวใจอ่อนล้ามากแค่ไหน เธอไม่บังคับให้ตัวเองต้องเข้มแข็งตลอดเวลาอีกต่อไป เพราะรู้ว่าการพักก็สำคัญไม่แพ้การเดินต่อ เธอเริ่มยอมรับว่าบางวันก็แค่พออยู่รอด ไม่จำเป็นต้องดีเลิศเสมอ เธอเรียนรู้ว่าความธรรมดานั้นไม่ได้ด้อยค่า หากแต่มันคือรากฐานของความสงบ เธอเริ่มยิ้มกับวันเรียบง่ายโดยไม่รู้สึกผิด ในบางคืนที่เงียบงัน เธอยังนั่งอยู่กับความคิดของตัวเอง แต่ไม่ปล่อยให้มันกลืนกินหัวใจเหมือนก่อน เธอเลือกฟังมันอย่างตั้งใจ แล้วปล่อยมันผ่านไปอย่างช้าๆ เธอเริ่มเข้าใจว่าความคิดไม่ใช่ความจริงเสมอไป และไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกเสียงในหัวใจ เธอให้เวลากับตัวเองโดยไม่เร่งรัด เหมือนปล่อยแผลให้หายตามธรรมชาติ เธอเริ่มรู้สึกว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า แต่มันค่อยๆเกิดขึ้นเอง เธอสังเกตว่าตัวเองเริ่มหัวเราะได้ง่ายขึ้น แม้จะเป็นเพียงรอยยิ้มเล็กๆ ก็ตาม เธอไม่พยายามซ่อนความเศร้า แต่ก็ไม่ยอมให้มันเป็นเจ้าของชีวิตอีกต่อไป เธอเริ่มวางขอบเขตให้กับหัวใจ เลือกสิ่งที่ควรเก็บไว้ และปล่อยสิ่งที่ควรวางลง เธอเรียนรู้ว่าการปกป้องหัวใจไม่ใช่การปิดกั้น แต่คือการเลือกอย่างมีสติ เธอเริ่มเชื่อมั่นว่าตัวเองสมควรได้รับความอ่อนโยน เมื่อมองย้อนกลับไป เธอเห็นเส้นทางที่ตัวเองเดินผ่านมา แม้จะเต็มไปด้วยรอยสะดุด แต่ก็ไม่ใช่เส้นทางที่สูญเปล่า เธอเริ่มขอบคุณทุกประสบการณ์ แม้จะเจ็บปวด เพราะมันทำให้เธอรู้จักตัวเองลึกซึ้งขึ้น เธอไม่โกรธตัวเองในอดีตอีกแล้ว เพราะเข้าใจว่าตอนนั้นเธอทำดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เธอปล่อยให้ความรู้สึกผิดค่อยๆ คลายออกจากหัวใจ เธอเริ่มเดินต่อด้วยความเบาสบายมากขึ้น เธอเริ่มรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาคอยยืนยันคุณค่า เธอใช้เวลานั่งเงียบๆ และพบว่าความเงียบนั้นไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เคยกลัว เธอเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ชัดขึ้น และเข้าใจสิ่งที่มันต้องการจริง ๆ เธอเลือกให้เวลากับสิ่งที่ทำให้ใจสงบ มากกว่าสิ่งที่ทำให้ใจสั่นไหว เธอเริ่มมั่นใจว่าความสุขของตัวเองไม่จำเป็นต้องยืมมาจากใคร เธอหยุดย้อนถามคำถามเดิมๆ ซ้ำๆว่าเธอพลาดตรงไหน แล้วเริ่มถามว่าต่อจากนี้ เธออยากดูแลตัวเองอย่างไรแทน เธอไม่พยายามแก้ไขอดีต แต่เลือกเรียนรู้จากมันอย่างอ่อนโยน เธอเริ่มวางแผนชีวิตในแบบที่ไม่กดดันหัวใจเกินไป เธออนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เธอเริ่มรักตัวเองในแบบที่เป็น ไม่ใช่แบบที่ใครคาดหวัง วันหนึ่งเธอพบว่าหัวใจไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องเดิมเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว แม้จะยังจำได้ แต่ความเจ็บปวดไม่รุนแรงเหมือนก่อน เธอเริ่มมองอดีตด้วยสายตาที่สงบขึ้น ไม่โกรธ ไม่โทษ และไม่เสียดายเกินจำเป็น เธอรู้ว่าทุกช่วงเวลามีคุณค่าในแบบของมันเอง เธอเริ่มยอมรับว่าการจากลาไม่ได้หมายถึงความล้มเหลวเสมอไป เธอเริ่มเปิดพื้นที่ให้หัวใจหายใจอย่างอิสระ เมื่อก้าวมาถึงจุดนี้ เธอรู้ว่าตัวเองยังไม่หายดีทั้งหมด แต่ก็ไม่แตกสลายเหมือนเดิมอีกแล้ว เธอเริ่มเชื่อใจตัวเองมากขึ้น ว่าจะดูแลหัวใจตัวเองได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอไม่กลัวความรักในอนาคต แต่ก็ไม่รีบวิ่งเข้าหามันเหมือนก่อน เธอเลือกเดินต่อด้วยหัวใจที่ผ่านการเยียวยา แม้จะยังมีรอยแผล แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้แล้วว่าเวลาไม่ได้แค่รักษาหัวใจ แต่สอนให้เธอรักตัวเองเป็น เธอเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเฝ้าระวังหัวใจตัวเองตลอดเวลาเหมือนก่อน ความเจ็บอาจจะโผล่มาในบางวัน แต่เธอไม่ตื่นตระหนกกับมันอีกแล้ว เธอเรียนรู้ว่าความรู้สึกไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าหัวใจกำลังมีชีวิต เธอไม่รีบผลักมันออกไป และไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เธอเริ่มอยู่กับความรู้สึกได้อย่างสงบมากขึ้น ในวันที่ทุกอย่างดูธรรมดา เธอกลับรู้สึกขอบคุณอย่างประหลาด เธอเริ่มเห็นคุณค่าในการตื่นมาโดยไม่มีน้ำตา และการหลับไปโดยไม่ต้องกอดความกังวลไว้แน่น เธอไม่ต้องการวันที่พิเศษเสมอไป แค่วันที่หัวใจไม่หนักก็เพียงพอแล้ว เธอเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้ส่งเสียงดังเสมอไป แต่มักมาในรูปของความเรียบง่าย เธอค่อยๆ เก็บสะสมช่วงเวลาเหล่านี้ไว้ในใจ เธอเริ่มกล้าพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ทำให้หัวใจเหนื่อยล้า โดยไม่รู้สึกผิดเหมือนก่อน เธอไม่ฝืนตัวเองให้ต้องเข้าใจทุกคน และไม่พยายามแบกรับความรู้สึกของคนทั้งโลกไว้คนเดียว เธอเริ่มวางเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างความเมตตากับการทำร้ายตัวเอง เธอรู้แล้วว่าการรักษาหัวใจ บางครั้งคือการปกป้องมันจากสิ่งเดิมๆ เธอเริ่มเคารพขอบเขตของตัวเองอย่างจริงจัง เมื่อมีใครพูดถึงอดีต เธอไม่รู้สึกสั่นไหวเหมือนเคยอีกต่อไป ความทรงจำยังอยู่ครบ แต่ไม่บาดคมเหมือนก่อน เธอสามารถเล่าเรื่องเหล่านั้นได้โดยไม่ต้องฝืนยิ้ม หรือกลั้นน้ำตา เธอเริ่มเห็นตัวเองในอดีตด้วยความเข้าใจมากกว่าการตัดสิน เธอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นทำดีที่สุดแล้วในตอนนั้น เธอปล่อยให้ความรู้สึกผิดค่อยๆ คลายออกจากหัวใจ เธอเริ่มเดินต่อด้วยความเบาสบายมากขึ้น
เธอเริ่มรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมาคอยยืนยันคุณค่า เธอใช้เวลานั่งเงียบๆ และพบว่าความเงียบนั้นไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่เคยกลัว เธอเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองได้ชัดขึ้น และเข้าใจสิ่งที่มันต้องการจริงๆ เธอเลือกให้เวลากับสิ่งที่ทำให้ใจสงบ มากกว่าสิ่งที่ทำให้ใจสั่นไหว เธอเริ่มมั่นใจว่าความสุขของตัวเองไม่จำเป็นต้องยืมมาจากใคร เธอหยุดย้อนถามคำถามเดิมซ้ำๆว่าเธอพลาดตรงไหน แล้วเริ่มถามว่า ต่อจากนี้เธออยากดูแลตัวเองอย่างไรแทน เธอไม่พยายามแก้ไขอดีต แต่เลือกเรียนรู้จากมันอย่างอ่อนโยน เธอเริ่มวางแผนชีวิตในแบบที่ไม่กดดันหัวใจเกินไป เธออนุญาตให้ตัวเองเปลี่ยนแปลง โดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เธอเริ่มรักตัวเองในแบบที่เป็น ไม่ใช่แบบที่ใครคาดหวัง วันหนึ่ง เธอพบว่าหัวใจไม่ได้หวั่นไหวกับเรื่องเดิมเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว แม้จะยังจำได้ แต่ความเจ็บปวดไม่รุนแรงเหมือนก่อน เธอเริ่มมองอดีตด้วยสายตาที่สงบขึ้น ไม่โกรธ ไม่โทษ และไม่เสียดายเกินจำเป็น เธอรู้ว่าทุกช่วงเวลามีคุณค่าในแบบของมันเอง เธอเริ่มยอมรับว่าการจากลาไม่ได้หมายถึงความล้มเหลวเสมอไป เธอเริ่มเปิดพื้นที่ให้หัวใจหายใจอย่างอิสระ
เธอเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ต้องเฝ้าระวังหัวใจตัวเองตลอดเวลาเหมือนก่อน ความเจ็บยังอาจโผล่มาในบางวัน แต่เธอไม่ตื่นตระหนกกับมันอีกแล้ว เธอเรียนรู้ว่าความรู้สึกไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าหัวใจกำลังมีชีวิต เธอไม่รีบผลักมันออกไป และไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เธอเริ่มอยู่กับความรู้สึกได้อย่างสงบมากขึ้น ในวันที่ทุกอย่างดูธรรมดา เธอกลับรู้สึกขอบคุณอย่างประหลาด เธอเริ่มเห็นคุณค่าของการตื่นมาโดยไม่มีน้ำตา และการหลับไปโดยไม่ต้องกอดความกังวลไว้แน่น เธอไม่ต้องการวันที่พิเศษเสมอไป แค่วันที่หัวใจไม่หนักก็เพียงพอแล้ว เธอเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้ส่งเสียงดังเสมอไป แต่มักมาในรูปของความเรียบง่าย เธอค่อยๆ เก็บสะสมช่วงเวลาเหล่านี้ไว้ในใจ เธอกล้าพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ทำให้หัวใจเหนื่อยล้า โดยไม่รู้สึกผิดเหมือนก่อน เธอไม่ฝืนตัวเองให้ต้องเข้าใจทุกคน และไม่พยายามแบกรับความรู้สึกของคนทั้งโลกไว้คนเดียว เธอเริ่มวางเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างความเมตตา และการทำร้ายตัวเอง เธอรู้แล้วว่าการรักษาหัวใจ บางครั้งคือการปกป้องมันจากสิ่งเดิมๆ เธอเริ่มเคารพขอบเขตของตัวเองอย่างจริงจัง เมื่อมีใครพูดถึงอดีต เธอไม่รู้สึกสั่นไหวเหมือนเคยเป็นอีกต่อไป ความทรงจำยังอยู่ครบ แต่ไม่บาดคมเหมือนก่อน เธอสามารถเล่าเรื่องเหล่านั้นได้โดยไม่ต้องฝืนยิ้ม หรือกลั้นน้ำตา เธอเริ่มเห็นตัวเองในอดีตด้วยความเข้าใจ มากกว่าการตัดสิน เธอรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นทำดีที่สุดแล้วในเวลานั้น เธอเริ่มหันกลับมาทำในสิ่งที่เคยรัก แต่เคยละทิ้งไปเพราะความเหนื่อยล้า เธอใช้เวลากับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องพิสูจน์ และไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เธอรู้สึกว่าหัวใจได้พักจริง ๆ ในช่วงเวลาเหล่านั้น เธอไม่เร่งผลลัพธ์ และไม่คาดหวังความสำเร็จ แค่ได้ทำก็เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ ในวันที่เธออ่อนแออีกครั้ง เธอไม่ดุด่าตัวเองเหมือนที่ผ่านมา เธอเข้าใจว่าการฟื้นฟูไม่ใช่เส้นตรง และการถอยหลังเล็กน้อยไม่ได้ลบล้างความพยายามทั้งหมด เธอเลือกพักแทนการฝืน และเลือกเงียบแทนการอธิบาย เธอวางมือบนอกตัวเองและบอกว่า ไม่เป็นไร หัวใจก็รับคำปลอบนั้นไว้เงียบๆ เธอเริ่มรู้สึกมั่นคงโดยไม่ต้องมีเหตุผลพิเศษมารองรับ ความสงบเริ่มกลายเป็นสภาวะปกติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องตามหา เธอไม่จำเป็นต้องเติมใครเข้ามาเพื่อให้ตัวเองสมบูรณ์ เธอเริ่มเห็นว่าความโดดเดี่ยวกับความสงบไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไป เธอเริ่มเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองมากขึ้น เมื่อมองอนาคต เธอไม่กลัวเหมือนก่อน แต่ก็ไม่วาดฝันจนเกินจริง เธอเลือกวางแผนอย่างอ่อนโยน เพื่อพื้นที่ให้หัวใจได้เปลี่ยนใจหรือหยุดพัก เธอไม่เร่งให้ชีวิตต้องไปถึงจุดหมายเร็วเกินไป เธอเชื่อว่าถ้าหัวใจยังปลอดภัย เส้นทางไหนก็ไม่เลวร้ายเกินไป เธอเริ่มเดินด้วยจังหวะของตัวเอง เธอเริ่มยอมรับว่าความรักในอดีตไม่ได้หายไปไหน แต่มันเปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว ความรู้สึกเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องถูกลบ เพียงแค่วางไว้ในที่ที่ไม่ทำร้ายหัวใจ เธอไม่โทษตัวเองที่เคยรักมากเกินไป เพราะนั่นคือความจริงใจในเวลานั้น เธอเริ่มแยกแยะความทรงจำกับความเจ็บออกจากกันได้ เธอรู้ว่าหัวใจได้เรียนรู้บางอย่างที่สำคัญมาก เมื่อมาถึงตรงนี้ เธอเริ่มมั่นใจว่าตัวเองจะไม่พังง่ายอีกต่อไป แม้จะยังมีวันที่อ่อนล้า แต่เธอรู้วิธีดูแลหัวใจให้ปลอดภัย เธอไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ และไม่กลัวการอยู่กับตัวเอง เธอรู้แล้วว่าการให้เวลารักษาหัวใจ ไม่ได้ทำให้ชีวิตช้าลง แต่ทำให้มันมั่นคงขึ้น เธอพร้อมเดินต่อไปด้วยใจที่อ่อนโยนและแข็งแรงกว่าเดิม เมื่อก้าวมาถึงจุดนี้ เธอรู้ว่าตัวเองยังไม่หายดีทั้งหมด แต่ก็ไม่แตกสลายเหมือนเดิมอีกแล้ว เธอเริ่มเชื่อใจตัวเองมากขึ้น ว่าจะดูแลหัวใจตัวเองได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอไม่กลัวความรักในอนาคต แต่ก็ไม่รีบวิ่งเข้าหามันเหมือนก่อน เธอเลือกเดินต่อด้วยหัวใจที่ผ่านการเยียวยา แม้จะยังมีรอยแผล แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง เธอรู้แล้วว่าเวลาไม่ได้แค่รักษาหัวใจ แต่สอนให้เธอรักตัวเองเป็น เธอเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องมีใครมายืนยัน การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัยของหัวใจ เธอใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ และค้นพบว่า ความเงียบไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เธอเริ่มฟังเสียงเล็กๆ ภายในใจได้ชัดเจนขึ้น เธอรู้แล้วว่า ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์กับตัวเอง เมื่อมีความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมา เธอไม่หลบหนี และไม่จมอยู่กับมัน เธอรับรู้ว่ามันเคยสำคัญ และยอมรับว่ามันได้จบลงแล้ว เธอไม่ต้องลบมันออกจากหัวใจ แค่ย้ายมันไปอยู่ในที่ที่ไม่ทำให้เจ็บ เธอเข้าใจว่าการเก็บความทรงจำไว้ ไม่ได้หมายถึงการกลับไปอยู่ตรงนั้น เธอเดินต่อไปโดยไม่ต้องหันหลังกลับ เธอเริ่มเลือกสิ่งที่เหมาะกับจังหวะชีวิตของตัวเองมากขึ้น เธอไม่เปรียบเทียบเส้นทางของตัวเองกับใคร และไม่เร่งให้ชีวิตต้องเป็นอย่างที่คนอื่นคาดหวัง เธอรู้ว่าการเติบโตไม่ได้วัดจากความเร็ว แต่วัดจากความสบายใจ เธอเริ่มเคารพการตัดสินใจของตัวเอง แม้จะดูช้าหรือแตกต่าง เธอรู้ว่าความสงบคือความสำเร็จรูปแบบหนึ่ง ในวันที่มีใครเข้ามาทำให้หัวใจสั่นไหว เธอไม่ตื่นตระหนกหรือรีบผลักไส เธอรับรู้ความรู้สึกนั้นอย่างมีสติ และตั้งคำถามกับตัวเองอย่างอ่อนโยน เธอไม่ยอมแลกความสงบที่สร้างมาอย่างยากลำบาก กับความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง เธอเลือกฟังหัวใจมากกว่าความกลัว ว่าจะโดดเดี่ยว เธอรู้ว่าหัวใจที่แข็งแรง ไม่จำเป็นต้องรีบผูกพัน เธอเริ่มเชื่อมั่นว่าตัวเอง สามารถรับมือกับความผิดหวังได้ หากมันจะเกิดขึ้นอีก เธอไม่กลัวการล้ม เพราะรู้วิธีลุกขึ้นอย่างไม่ทำร้ายตัวเอง เธอหยุดคาดหวังว่าชีวิตต้องราบรื่นตลอดไป และยอมรับความไม่แน่นอนอย่างสงบ เธอเริ่มมองความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต เธอไม่โทษตัวเองกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เธอเริ่มใช้คำว่าพอ กับหลายสิ่งในชีวิต พอในความพยายาม พอในความคาดหวัง และพอในความสัมพันธ์ เธอไม่ฝืนเติมสิ่งที่เกินความจำเป็นให้หัวใจ เธอรู้แล้วว่าความเรียบง่าย ช่วยให้หัวใจหายใจได้สะดวก เธอเริ่มตัดสิ่งรบกวนออกไปอย่างไม่รู้สึกผิด เธอเลือกความสงบเป็นหลักในการใช้ชีวิต ในวันที่เธอมองตัวเองในกระจก เธอไม่เห็นคนที่แตกสลายเหมือนในวันแรกอีกแล้ว เธอเห็นคนที่ผ่านการเยียวยา แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ เธอไม่ตำหนิรอยแผล แต่ยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว เธอเริ่มยิ้มให้ตัวเองด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การฝืน เธอรู้แล้วว่าความเมตตาต่อตัวเอง คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่ตั้งเงื่อนไขกับความสุขมากเกินไป ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมถึงจะมีความสุข เธอเลือกมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า เธอไม่ผัดวันประกันพรุ่งความสุขไว้ในอนาคต เธอเริ่มให้ค่ากับวันนี้มากกว่าวันพรุ่งนี้ เธอรู้แล้วว่าชีวิตเกิดขึ้นในปัจจุบันเสมอ เมื่อมองอนาคต เธอไม่ได้หวาดกลัวเหมือนในอดีต แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอย่างเลื่อนลอย เธอเปิดรับสิ่งที่จะมาด้วยหัวใจที่เตรียมพร้อมและอ่อนโยน เธอรู้ว่าถึงแม้จะเจอวันที่ยาก เธอก็จะไม่ทอดทิ้งตัวเอง เธอเชื่อมั่นในความสามารถของหัวใจที่จะดูแลตัวเอง เธอเดินต่อด้วยความมั่นคงที่ไม่ต้องส่งเสียงดัง เธอเริ่มแบ่งปันความอ่อนโยนที่มีให้กับคนรอบข้างอย่างพอดี ไม่มากจนทำร้ายตัวเอง และไม่น้อยจนปิดกั้น เธอเข้าใจว่าการให้ที่ดี ต้องไม่แลกมาด้วยความหมดแรง เธอเลือกช่วยเหลือเท่าที่หัวใจไหว เธอรักษาขอบเขตของตัวเองไว้ได้อย่างมั่นคง เธอไม่รู้สึกผิดที่เลือกตัวเองก่อน เธอเริ่มรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ทำให้เธอเติบโต แม้บางช่วงจะเจ็บปวดเกินบรรยาย เธอไม่ปฏิเสธอดีต แต่ก็ไม่ยึดติดกับมันอีกต่อไป
เธอเห็นความแข็งแรงที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนแอของตัวเอง เธอเริ่มภูมิใจในเส้นทางที่เดินมาอย่างเงียบๆ เธอรู้ว่าการรอดมาได้ คือความสำเร็จที่แท้จริง เธอไม่รีบสรุปว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า แต่เลือกเปิดพื้นที่ให้มันค่อยๆคลี่คลาย เธอไม่เร่งบทต่อไป และไม่กลัวบทที่ยังว่างเปล่า เธอเชื่อว่าหัวใจที่ได้รับเวลา จะรู้เองว่าควรเดินไปทางไหน เธอปล่อยให้ชีวิตเล่าเรื่องของมันเองอย่างเป็นธรรมชาติ เธอพร้อมฟังโดยไม่เร่งตัดสิน ในวันที่เธอหันกลับมามองจุดเริ่มต้น เธอขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะไม่รู้ว่าจะหายดีเมื่อไหร่ เธอเข้าใจแล้วว่าการให้เวลารักษาหัวใจ ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างหายไป แต่ทำให้เธออยู่กับทุกอย่างได้อย่างสงบ เธอไม่ได้กลายเป็นคนที่ไม่เจ็บอีกเลย แต่เป็นคนที่รักและดูแลหัวใจตัวเองได้ เธอจบเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน และเดินต่อไปอย่างมั่นคงในแบบของเธอเอง